เออเออเออ ชาตินี้กูเข้าได้ไหมเนี่ย <laughs> ค้างเลย ฟีฟ่านี่ปัญหาเยอะจริงๆเลยเย็ดเป็ด โอ้โห ปัญหามันก็เยอะจริงๆเลยฟีฟ่าเวนเนี่ยหาเนย อ่ะ ก็สำหรับใครที่กำลังประสบปัญหา เกมเข้าไม่ได้ที่มันเป็นรูปอ่าอะไรตรงเนี้ย ตอนเวลาเราเข้าเกมมันค้างนานใช่ไหม ผมก็เป็นนะผมก็เป็น ผมแก้แล้ว <laughs> แก้แล้วแต่ว่าเมื่อกี้ผมอัดแล้วแต่มัน <laughs> มันไอเนี่ยมัน อ่าไฟเสียก็เลยได้อัดใหม่เนี่ย <laughs> ก็หลังแรกนะครับมันจะมีอ่าให้โหลดอยู่นะก็คือไฟล์ sync code sync code นี่ก็คือไอตัวนั่นแหละตัวรันตัวรันก่อนเข้าเกม FIFA Online สามเนี่ยโหลดมาเลย หาพื้นที่เซฟปุ๊บ แล้วก็รอไปครับรอไปก่อนรอไปก่อน อ่ะผมโหลดไปประมาณยี่สิบอันได้ละ <laughs> อ่ะเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม เนี่ยผมโหลดมาสามอัน <laughs> อันแรก ก็โหลดโหลดดองไว้แต่ โหลดไว้ก่อนหน้านี้แหละ ก่อนที่จะมาแก้ปัญหาอีก <laughs> โหลดไว้แต่ไม่ทำอะไร มาแล้วเรามาที่อ่าอ่า ตรงที่เราเซฟเกมนะฮะเซฟเกม ถ้าเห็นไฟล์เยอะนี่ไม่ต้องแปลกใจเป็นไฟล์รูปภาพทั้งนั้นเลยรูปภาพอ่า รูปภาพนักเตะ ที่ผมว่างๆผมก็เอาไปลงๆแม่งนั่นแหละ เพื่อความเท่นะฮะ <laughs> ก็ จะบอกเลยครับว่าปัญหานี้ต่อให้คุณลบเกมออกหรือว่าลงเกมลงเกมใหม่ก็ไม่หายฮะก็ต้องแก้ด้วยวิธีวิธีเดียว ก็คือเข้ามาที่เกม Data เลย ที่แอป FIFA Online สาม แล้วก็เนี่ยไอตัว sync code เนี่ยตัวตัวประเด็นเลย ก่อนอ่าจะว่ายังไงดี ไอตัวก่อนหน้านี้ แต่ก่อนมันก็มีปัญหานะถ้าจะไม่ผิดแต่ว่าอ่ะวิธีนี้ง่ายๆ ก็คือ อ่า แตกไฟล์เลยถ้าหากคุณเอาไปเซฟไว้ที่อื่นแต่เราผมเอามาใส่ในโฟลเดอร์โฟลเดอร์นี้เลยโฟลเดอร์ FIFA Online สาม ที เอช เลยเพราะว่าผมลบนี้ปุ๊บ ลบไอตัว sync code นี้ปุ๊บแตกไฟล์ตัวนี้ เข้ามาแทนที่ จบ นี่ไง <laughs> ง่ายได้ easy อ่ะตามนั้นฮะ เราจะบอกโอ้ยเข้าเกมได้จริงปะวะแม่งไม่ใช่แบบ อันนี้หรือเปล่าเงี้ยเออผมจะบอกมันเข้าได้นะมันเข้าได้จริง อ่าไม่ได้ย้อมแมวครับไม่ได้ย้อมแมว <laughs> โอเคนะ สังเกตว่ามันจะเริ่มรันละก่อนหน้านี้มันจะค้างแบบค้างเลยไม่มีไอตัวดำๆลื่นไหลไปเลยมันจะค้างแบบนานมากอะ นานเป็นชั่วโมง <laughs> ผมนั่งจนอันนี้แล้วเนี่ย <laughs> นั่งจนแบบไม่รู้จะทำอะไรละ ตอนนั้นผมผมไม่ไม่ค่อยได้เข้าไปเช็คในเว็บเพจของ FIFA Online สาม ก็เลย ไม่รู้อะไรเลย <laughs> ไม่รู้อะไรเลยว่าต้องแก้ปัญหายังไงนะฮะ อ่าโอเคเห็นไหมเข้าได้ นะฮะ
E A Sports. It's in the game.
ก็
Spearhead.
นะประสบความสำเร็จในชีวิต <laughs> โอเค ถ้าหากใครเป็น ใครมีปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สามารถ แบบว่าอันนี้นะผมจะถ้าคอมเมนต์ไว้ผมก็จะไปตอบแหละ <laughs> อ่าถ้าหากเจอปัญหาอะไรนะฮะ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe <laughs> ก็แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไอ้ตัวซิงโค้ดนี้ไว้ให้นะอ่า เข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็แก้ปัญหากันได้ตามผมเลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า